สวัสดีครับ นี่อิงเมฆเองครับ อิงเมฆอายุห้าขวบครับ อิงเมฆเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่หนึ่งขวบเลยนะ เริ่มเรียนที่มอร์ติเมอร์ครับ อิงเมฆชอบเรียนภาษาอังกฤษมาก ง่ายมากครับและก็สนุกด้วยครับ อิงเมฆชอบพูดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยครับ เดี๋ยวไปฟังมาม่าเล่าเรื่องอิงเมฆต่อนะครับ
มามามาเล่าต่อ ก็คืออิงเมฆนะคะ จะเริ่มรับสื่อภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนอายุช่วงประมาณ หก เดือน คือบ้านเราจะไม่ป้อนสื่อภาษาไทยให้น้องเลย ไม่ว่าจะเป็น flashcard หรือว่าเป็นตัวสัตว์ หรือว่าสิ่งของอะไรเงี้ย เราจะบอกน้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ น้องก็จะใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไปนะคะ มีดู iPad บ้างตามกำหนดเวลาที่เรากำหนดให้ เพียงแต่ว่าทุกอย่างที่น้องได้รับจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด น้อยมากที่จะเป็นภาษาไทยก็เช่น พูดกับคุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะ น้องจะใช้ภาษาไทยในการพูด ต้องบอกไว้ก่อนว่าแม่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย แต่ก็จะพยายามใช้ภาษาอังกฤษกับน้องเท่าที่จะใช้ได้นะคะ ก็เท่ากับว่าตั้งแต่อิงเมฆเกิดมาเนี่ย อิงเมฆได้รับสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษอะทั้งหมดน่าจะประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ชีวิตในประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อัดสื่อภาษาอังกฤษให้เยอะขนาดนี้ต้องบอกว่าเคยอ่านเจอมาเขาบอกว่าเด็กในช่วงวัย หนึ่งถึงเจ็ด ขวบเนี่ยเป็นช่วงที่รับรู้และเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆได้ดีที่สุด แม่ก็เลยพยายามเสริมภาษาอังกฤษในช่วงก่อน เจ็ด ขวบของน้องอะนะคะ ไว้คลิปหน้ามาเล่าข้อดีข้อเสียนะคะ ว่าเรียนภาษาอังกฤษเยอะไปมีข้อเสียอะไรหรือเปล่า มันก็ต้องมีบ้างแหละ